สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
สมฉายาเจ้าหญิงลูกทุ่งจริงๆค่ะสำหรับฝน ธนสุนธร เพราะแม้จะเป็นช่วงโควิดที่งานโชว์พลังเสียงจะยังไม่ค่อยมีแต่งานละครงานพิธีกรและงาน commentator เพียบนะคะ แถมล่าสุดยังมีสินค้าแบรนด์ต่างๆติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วย
ตอนนี้ก็มี อ่า ก็ยังมีตู้อบ เอส จี นะคะ แล้วก็มีครีม Alize นะคะ ที่เราไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ก็อยากจะบอกถึงหลายๆคน บางคนก็จะชอบเม้นเข้ามาถามว่า พี่ฝนใช้จริงไหม
อา
หรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มาบอกว่าใช้แต่ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย ก็จะบอกเลยนะคะว่าก่อนที่ฝนจะรับพรีเซนเตอร์อะไรก็ตามนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครีม
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น เอ่อ ของกิน หรือว่าของใช้อะไรต่างๆเนี่ย ฝนจะขอเอามาลองก่อน เฮ้ย กินแล้วมันไม่ใช่ และใช้แล้วมันไม่ดีเนี่ย เราก็จะบอกเขาขออนุญาตว่า พี่ขอไม่รับนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
อืม
เพราะอะไร เพราะมันพ่วงกับชื่อเสียงของเรา เพราะว่าเวลาเราพูดอะไรออกไปเนี่ย คนเขาแบบที่เขารักเรา
ค่ะ
ที่เขาชอบเรา เขาก็เชื่อเรา แล้วถ้า
อือฮึ
มันไม่ดี แต่เราบอกว่ามันดี เราก็จะรู้สึก รู้สึกแย่อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าฝน เอ่อ พรีเซนเตอร์ ให้ ให้ ให้สินค้าอะไร แสดงว่าสินค้าทุกชิ้นนั้นฝนได้ใช้จริงๆ
อืม
ได้กินจริงๆ ใช้มาแล้วจริงๆ ถ้าไม่ใช้จะไม่กล้ามาพูด
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ใครที่ถามว่าใช้จริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าใช้จริง
อืม
แล้วก็ดีจริง ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่กล้ารับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ สิ่งที่พี่ฝนทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็คือพี่ฝนทำมาร์กหน้าของตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แล้วก็ทำใช้เอง มาร์กหน้าตัวนี้นี่มันเป็นมาร์กหน้าเพื่อดูดซับสารพิษหรือว่าสารเคมีต่างๆ อย่างเช่นเวลาเราปิดแมสเนี่ยสารที่เคลือบแมสเนี่ยมันก็จะมาโดนหน้าเราใช่ไหมคะแล้วบางคนก็แพ้
ค่ะ อือฮึ
แพ้ เอ่อ สารเคลือบแมส หรือว่าแพ้ฝุ่นละออง
อืม
แพ้อะไรต่างๆ แล้วหน้าเป็นแบบผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พี่ฝนก็เลยคิดค้นแบบว่ามาร์กหน้าของตัวเอง แล้วเราก็มามาร์ก มาร์กจนกระทั่ง คือไอ้ ไอ้ ไอ้ที่เราเคยแพ้แมสอะค่ะ ก็คือหายเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่กลับมาแพ้อีกนะคะ
อืม
แล้วพี่ฝนก็เอาไปให้หลายๆคนทดลองใช้ เขาก็แบบทุกคนก็คือใช้ผลดีกันหมดเลย แล้วก็ทุกคนก็บอกขายสิ ขายสิ ขายสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่า อ่า โอเค เรา เราตอนนี้กำลังแบบว่าเก็บข้อมูลอยู่ แล้วถ้าโอเค มัน มันดี แล้วก็ไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คงจะมีผลิตภัณฑ์ออกมา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างของการทดลอง แล้วก็เก็บข้อมูล แล้วก็ทำให้หลายๆคนไปใช้ฟรีๆก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใครที่อยากสวยแบบพี่ฝนแล้วก็อดใจรออีกนิดนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย